ทุกคนคะ เฟมมีอะไรจะบอก ออกรถขุดคูโบต้ารุ่น KX ศูนย์ สาม สาม วันนี้ เขาใจดีจัดโปรมาให้แน่นเอียดเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโปรดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะทำอาชีพไหนก็ดาวเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ หรือจะเลือกโปรผ่อนสบาย ผ่อนจ่ายอีกทีปีหน้าได้เลยนะคะ ลูกค้าชาวสวนผลไม้ผ่อนจ่ายแบบรายปีได้ด้วยค่ะ
หรือจะเลือกรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะ ลูกค้าที่ออกรถขุดคูโบต้ารุ่น KX ศูนย์ สาม สาม ภายในเดือนตุลาคมนี้ เฟมแถมชุดถอดอุปกรณ์เร็วหรือ Quick Coupler ให้ฟรีทุกคันเลยค่ะ
สนใจเป็นเจ้าของรถขุดคูโบต้าโทรหาเฟรมสิคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก สาม แปด เบอร์ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก สาม แปด ค่ะ เฟรมยินดีดูแลให้ทุกท่านนะคะ ครบจบทุกขั้นตอนเลยค่ะ
โปรโมชั่นดีขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ท่านไหนที่สนใจชมรถ KX ศูนย์ สาม สาม สามารถเข้ามาชมตัวรถจริงได้ที่คูโบต้าจันทบุรี หรือคูโบต้าจันทบุรีสาขาสอยดาว สามารถโทรหาเฟมนัดเพื่อเข้าดูรถที่สำคัญเฟมมีรถสาธิตให้ทดลองใช้ก่อนด้วยนะคะ ใหม่ รถขุดคูโบต้ารุ่น KX ศูนย์ สาม สาม ช่วงการทำงานที่เหมาะสมถูกใจสายลุย ที่เหนือกว่าด้วยประสิทธิภาพการทำงานสั่งได้ดั่งใจ ด้วยเครื่องยนต์ สาม สูบ เก้า จังหวะ ยี่สิบเจ็ด แรงม้า รอบเครื่องยนต์เร็วสูงสุด สองพันสองร้อย รอบต่อนาที และเหนือกว่ารูปโฉมที่โดดเด่น รูปทรงสวย สะกดทุกสายตา และมาพร้อมกับนวัตกรรมเฉพาะรถขุดคูโบต้า ระบบคิดคูโบต้านวัตกรรมอัจฉริยะ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในรถขุดคูโบต้ารุ่น KX ศูนย์ สาม สาม สนใจรถขุดคูโบต้าโทรหาเฟรมสิคะ